JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 125 วิญญาณพินาศเพราะไข่ เย่เซียวยิ้มอ่อนโยนเหอะข้าไม่ต้องการเหตุผลพิเศษใดๆที่จะฆ่าเจ้าจริงๆกู่จีนหลงตอนนี้จิตใจของเจ้าแยกออกจากร่างกายของเจ้าแล้วเจ้าเป็นเพียงสภาวะของจิตวิญญาณเจ้าจะไม่มีวันกลับไปสู่อาณาจักรชิงหยุนเช่นนี้อยู่แล้วเจ้าทำได้เพียงพยายามค้นหาศพสดที่ตายไปไม่เกิน4 ชั่วโมงเท่านั้นจึงจะสามารถครอบครองมันได้หากเจ้าโชคดีพอเจ้าจะพบมันไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องหายไปจากโลกนี้ ในความเป็นจริงแม้ว่าเจ้าจะพบมันก็เป็นไปได้มากที่มันไม่เหมาะกับเจ้าที่จะปลูกฝังอีกครั้ง เย่เซียวยิ้มอย่างอ่อนโยนแน่นอนเจ้าจงหนีไปจากข้าให้เร็วที่สุดเพื่อหาร่างที่จะครอบครองข้ารู้ว่าข้าไม่สามารถหยุดเจ้าได้อย่างไรก็ตามข้าก็มีวิธีจัดการเจ้ามากมายอยู่แล้วข้าจะจัดคนของรัฐออกค้นหาทั่วอาณาจักร พอมีเรื่องแปลกๆเหมือนคนตายกลับมามีชีวิตอีกครั้งข้าจะได้รับแจ้งและผมจะไปจัดการมันข้าจะทำทุกอย่างที่จำเป็นจนกว่าข้าจะแน่ใจว่าเจ้าหายไปในหมู่คนเป็นเมื่อเจ้าได้ร่างใหม่กลับมามีชีวิตอีกครั้งเจ้าก็เป็นเพียงมดสำหรับข้าเป็นมดที่ข้าสามารถฆ่าได้อย่างง่ายดายราวกับสะบัดนิ้วหือ หือ เขาจ้องมองที่กู่จีนหลงด้วยสายตาที่เฉียบคมดังนั้นเจ้าจะไม่มีวันทำมันได้ กู่จีนหลงตะโกนว่าทำไมเจ้าถึงรู้มากเกี่ยวกับการเปลี่ยนวิญญาณและการครอบครองวิญญาณบอกข้าหน่อยสิข้าแค่อยากจะรู้ว่าทำไมเจ้าถึงอยากให้ข้าตายขนาดนั้นทำไมเจ้าต้องฆ่าข้าด้วยไม่มีเหตุผลที่เจ้าจะฆ่าข้าข้ามีประโยชน์กับเจ้าเท่านั้นข้าไม่มีผลเสียต่อเจ้าทำไมและ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครอะไรทำให้เจ้าแน่ใจว่าคนของรัฐเหล่านั้นจะฟังเจ้า จากนั้นเมื่อเห็นดวงตาที่หวาดกลัวของกูจินหลงใบหน้าของเฟิงจือหลิงก็ค่อยๆเปลี่ยนไปและบิดเบี้ยว หลังจากนั้นไม่นานชายหนุ่มรูปงามก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้ากูจีนหลงอย่างแปลกประหลาดเย่เซียวพูดอย่างสุภาพว่าข้าเป็นนายน้อยของบ้านแม่ทัพข้าเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ทัพฝ่ายเหนือบอกข้าทีทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้าไม่สามารถให้รัฐฟังข้าได้ ใบหน้าของกูจีนหลงดูเหมือนเขาถูกผีหลอกหลอนนายน้อยแห่งสภาแม่ทัพงั้นเหรอ มีเหตุผลที่นายน้อยแห่งสภาแม่ทัพจะสามารถควบคุมกำลังทหารของเมืองหลวงได้ในขณะนี้กูจีนหลงรู้สึกหนาว เย่เซียวยิ้มอย่างเย็นชาและพูดอย่างสุภาพข้าชื่อเย่เซียวข้าสงสัยว่าเจ้ารู้จักชื่อนี้หรือไม่ กูจินหลงรู้สึกประหลาดใจอย่างมากจิตวิญญาณของเขาสั่นเล็กน้อยและใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวจนแทบจะจำไม่ได้เขาตกใจมากและกรีดร้องว่าเย่เซียวเจ้าคือเย่เซียวมันคือเจ้าจริงๆเย่เซียวยิ้มด้วยหัวของเขาเบิดเดี้ยวอะไรกันดูเหมือนเจ้าจะประทับใจกับชื่อเย่เซียวมากใช่ไหม กูจินหลงแสดงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัวจนไม่สามารถระงับได้เขาเหมือนกับได้ยินชื่อปีศาจในประวัติศาสตร์เขาตัวสั่นและพูดว่าเจ้าเจ้าเจ้า ดูเหมือนเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้แล้วเขากลัวมากจนวิญญาณของเขาเกือบจะหายไปเพราะเหตุนี้ คำสองคำเย่เซียวเป็นฝันร้ายที่ใหญ่ที่สุดในใจของเขาทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้เขาก็รู้สึกหวาดกลัวเมื่อได้ยินชื่อนี้เท่านั้นมันทำให้เขานึกถึงวันที่ราชาเซียวต่อสู้กับทั้งสามฝ่ายเพียงลำพัง ราชาเซียวต่อสู้เพียงลำพังด้วยดาบเพียงเล่มเดียวและคนที่เขาฆ่าในวันนั้นสามารถกองภูเขาได้โลกมืดมนเพราะสิ่งนี้ คนจำนวนนับไม่ถ้วนจากสามกลุ่มที่ดีกว่าและแข็งแกร่งกว่ากูจินหลงมากเสียชีวิตไปทีละคนภายใต้ราชาเซียวเสียงกรีดร้องที่พวกเขาทำเมื่อกำลังจะตายทำให้หัวใจของกูจินหลงตกตะลึงตลอดเวลา ผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าของทั้งสามฝ่ายมารวมตัวกันเพื่อตามล่าเย่เซียวมันเป็นการไล่ล่าที่ยาวนานถึง30,000 ลี้ พวกเขาจะไม่มีวันหยุดจนกว่าราชาเซียวจะสิ้นพระชนม์ คนของทั้งสามฝ่ายกระเซ็นเลือดสดของพวกเขาลงไปจนหมดเส้นทาง30,000 ลี้ถูกสร้างขึ้นโดยศพของผู้ฝึกตนระดับสูงจำนวนนับไม่ถ้วนจากทั้งสามฝ่าย ในที่สุดพวกเขาก็ฆ่าปีศาจได้ในที่สุดราชาเซียวหายตัวไปทั้งชีวิตหรือจิตวิญญาณของเขา อย่างไรก็ตามการต่อสู้ครั้งนั้นทำให้ทั้งสามฝ่ายอ่อนแอลงอย่างรุนแรงและทั้งสามฝ่ายก็รวมตัวกันหลังจากวันนั้น เมื่อผู้คนนึกถึงวันนั้นพวกเขายังคงรู้สึกหวาดกลัวเมื่อพวกเขาฝันถึงมันในเวลากลางคืนพวกเขาก็เหงื่อออก แม้แต่ผู้ฝึกตนระดับสูงที่สันโดษในทั้งสามฝ่ายก็ยังรู้สึกเสียใจที่พวกเขาไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ในวันนั้นตอนนี้นิกายของพวกเขาอ่อนแอลงจนถึงระดับเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว ในขณะนี้กูจินหลงได้ยินเกี่ยวกับชื่อที่น่ากลัวนี้อีกครั้ง เย่เซียว เมื่อได้ยินเสียงเย็นชาของเย่เซียวนี้เมื่อมองดูใบหน้าที่สวยงามของเขากูจินหลงดูเหมือนจะเห็นราชาเซียวกำลังเยาะเย้ยเขาอยู่ในขณะนี้ ครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นว่าการเยาะเย้ยคือตอนที่เขาโจมตีราชาเซียวอย่างร้ายแรงในขณะที่เขาหมดแรง ในเวลานั้นราชวงศ์เซียวเกือบจะถึงจุดจบแล้วแต่เขากลับพูดจาเยาะเย้ยกับกูจินหลงขณะที่กูจินหลงก้าวถอยหลังกูจินหลงสักวันหนึ่งเจ้าจะรู้ว่ารอยยิ้มของราชาเซียวเป็นอย่างไร คำพูดเหล่านั้นกลายเป็นฝันร้ายที่หลอกหลอนกูจินหลงตลอดชีวิตของเขา หลังจากที่เขาแน่ใจว่าราชาเซียวตายแล้วในที่สุดเขาก็กลับมาหาตัวเองได้เล็กน้อยไม่ว่าเขาจะน่ากลัวขนาดไหนแต่ตอนนี้เขาตายไปแล้วคนตายจะทำอะไรข้าได้ยังไงล่ะนั่นคือสิ่งที่เขาคิด อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคาดหวังว่าจะได้ยินชื่อที่เขากลัวที่สุดในชีวิตในวันนี้ เจ้าเจ้าเจ้ากูจินหลงกำลังตัวสั่นเขามองไปที่เย่เซียวด้วยความกลัว เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเย่เซียวพูดอย่างสุภาพว่าเจ้าแปลกใจขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าลืมคำพูดของข้าแล้วหรือยังข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่ารอยยิ้มของราชาเซียวนั้นเป็นอย่างไรจดจำไว้ให้ดี เมื่อเขาทำสิ่งนี้เสร็จแล้วกูจินหลงก็กรีดร้องออกมาและตะโกนด้วยความหวาดกลัว อะกูจินหลงตกใจมากเจ้าเองมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆเย่เซียวเยาะเย้ยก่อนที่พวกเจ้าจะตายไปเสียก่อนไม่มีทางข้าไม่อยากตายก่อนพวกเจ้ากูจินหลงกำลังกรีดร้องเขารีบออกจากถ้ำทันทีเขาแค่หนีไปเหมือนนรก ตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครยืนอยู่ตรงหน้าเขามันเป็นตำนานของคนรุ่นหนึ่งราชาเซียวกูจินหลงสูญเสียเส้นสุดท้ายของการต่อสู้ของเขาไปแล้ว การมีชีวิตอยู่คือสิ่งสำคัญที่เขาคำนึงถึงในขณะนี้ ภายใต้ความสยดสยองเขาลืมไปว่าเย่เซียวไม่มีความสามารถในการฆ่าวิญญาณได้ในขณะนี้ เย่เซียวมองไปที่วิญญาณที่กำลังหนีไปเขาไม่ได้หยุดเขา เขารู้ว่าเขายังไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เขาต้องรอจนกระทั่งกูจีนหลงพบร่างที่จะครอบครองจากนั้นเขาก็จะฆ่ากูจีนหลงเมื่อเขามีชีวิตอีกครั้งนั่นเป็นวิธีเดียวที่เขาสามารถทำให้กูจีนหลงหายตัวไปโดยสิ้นเชิง ทว่าจู่ๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้น วิญญาณกูจินหลงกรีดร้องออกมาอย่างไม่มีอะไรเลยมีความรู้สึกสิ้นหวังในเสียงกรีดร้องนั้น ขณะที่เขากำลังจะออกจากถ้ำที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งพลังดูดอันมหาศาลก็โจมตีเขาทันที ในความเป็นจริงเย่เซียวตกตะลึงในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่เพราะเสียงกรีดร้องมันเป็นเพราะไข่ที่ถูกนำออกมาทุบกูจินหลงและเปื้อนเลือดก็กลับมาสะอาดและใสอีกครั้งมันส่องแสงแวววาวอีกครั้ง ยิ่งกว่านั้นไข่ยังลอยอยู่ในอากาศด้วยตัวมันเองจริงๆมันลอยอยู่ตรงนั้นในขณะเดียวกันก็สร้างพลังดูดที่แข็งแกร่งมาก พลังนั้นแตกต่างไปจากพลังจากจักรวาลแห่งนรกก่อนหน้านี้มันไม่ได้ผลกับบุคคลที่มีชีวิตเช่นเย่เซียวแต่มันได้ผลกับดวงวิญญาณอย่างกูจินหลงอย่างมีประสิทธิภาพ กูจินหลงกำลังดิ้นรนและกรีดร้องด้วยความสยองขวัญเขาถูกลากไปทีละน้อยเขาไม่มีพลังที่จะต้านทานมันได้เลย แล้วเขาก็ถูกลากไปอยู่หน้าไข่ ทันใดนั้นไข่ลายงาช้างก็เปล่งแสงสีขาวสลัวออกมาแสงเรืองรองปกคลุมวิญญาณของกูจินหลงทั้งหมด ช่วงเวลาต่อมาใบหน้าของกูจินหลงแสดงให้เห็นถึงความกลัวและความสิ้นหวังอย่างมากเขาเอาแต่กรีดร้องช่วยด้วย ได้โปรดปล่อยข้าไปช่วยด้วยช่วยด้วย ได้โปรดท่านผู้นำท่านผู้นำได้โปรดเถอะข้าขอร้องเจ้าช่วยข้าด้วยข้าจะเป็นผู้รับใช้ของเจ้าไปตลอดชีวิตของข้าและตลอดชีวิตของข้าได้โปรดช่วยข้า ข้าสาบานต่อพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของข้าท่านผู้นำกูจินหลงยังคงขอร้องเย่เซียวมันเป็นฉากที่น่าขยะแขยง อย่างไรก็ตามเย่เซียวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนี้เขาไม่ได้ยินคำพูดจากกูจินหลงเลย แม้ว่าเขาจะรู้แต่เขาคงไม่ต้องการคนรับใช้เช่นกูจินหลงเขาแค่มองมันด้วยสีหน้างุนงง ภายใต้แสงสีขาวสลัวที่ปกคลุมวิญญาณของกูจินหลงเริ่มละลาย ร่างกายแขนขาใบหน้าวิญญาณของเขากำลังละลายในหมอกสีขาวเสียงของกูจีนหลงค่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดลงในที่สุด ในอากาศมีเพียงหมอกสลัวๆไหลออกมา นั่นคงเป็นจิตวิญญาณของกูจีนหลงที่เปลี่ยนไปเป็นพลังงานบริสุทธิ์เมื่อตระหนักรู้เช่นนี้เย่เซียวก็อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆไข่ประหลาดนั้นโหดร้ายและดุร้ายจริงๆเหรอโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ สักพักไข่ก็สั่นทันใดนั้นพายุก็เข้ามาและพลังงานที่เกิดจากวิญญาณที่ละลายของกูจินหลงก็เคลื่อนตัวไปรอบๆไข่ภายในไม่กี่วินาทีพลังงานก็หายไป วิญญาณของผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าระดับเต๋าหยวนนั้นจริงๆแล้วถูกละลายและดูดซึมโดยไข่ไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ เย่เซียวรู้สึกหนาวที่หลังเพราะความกลัวเพียงไม่กี่นาทีกูจีนหลงก็หายตัวไปในโลกนี้แม้แต่วิญญาณก็หายไปหมดสิ้นวิญญาณได้หายไปและจะหยุดดำรงอยู่ตลอดไป ไข่ก็ค่อยๆตกลงสู่พื้นสั่นแสงรอบๆตัวมันเริ่มสลัวก่อนที่จะหยุดลงในที่สุดรูปแบบแปลกๆบนพื้นผิวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและชัดเจนยิ่งขึ้น เย่เซียวประหลาดใจอย่างมากเขาเดินเข้ามาหาไข่แล้วจ้องมองมันพึมพำเจ้าเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหน ข้าไม่เข้าใจกู่จินหลงถูกฆ่าเพราะไข่จริงๆจากนั้นวิญญาณของเขาก็ละลายและดูดซาบโดยไข่ ตอนที่126คราวนี้รวย ไข่นั้นไม่น่าเชื่อจริงๆแต่ตอนนี้มันยังคงเป็นไข่อยู่แน่นอนว่ามันไม่สามารถตอบเย่เซียวได้ เจ้าเป็นเพียงไข่เจ้าไม่ใช่อย่างอื่นทำไมเจ้าถึงลำบากขนาดนี้ เจ้าเป็นเพียงไข่ทำไมเจ้าถึงสามารถดูดวิญญาณของผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าได้ทำไมเจ้าให้กำเนิดอะไร เย่เซียวสับสนและอยากรู้อยากเห็นมากแม้แต่ไข่มังกรในตำนานก็ไม่มีพลังแบบนี้ใช่ไหม ไข่อยู่ในมือของเย่เซียวอย่างเงียบๆรูปแบบแปลกๆบนพื้นผิวของมันกระพริบราวกับว่ามันกำลังล้อเล่นเย่เซียว เจ้าโง่ตัวน้อยคุยกับไข่และถามคำถามจริงๆเขาโดนลาเตะหัวหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า ไข่ไม่มีการตอบสนองใดๆดังนั้นในที่สุดเย่เซียวก็ส่งคืนมันไปยังช่องว่างเขายังคืนจักรวาลแห่งนรกด้วย ช่วงเวลาต่อมาเขาเริ่มค้นหาเนื้อบทที่อยู่ตรงหน้าเขาแน่นอนว่าเขาไม่ใช่คนนิสัยเสียที่จะเตรียมทำซาลาเปาเนื้อมนุษย์หรือบดกระดูกที่เหลือให้เป็นผุยผง ไม่ว่ายังไงก็ตามกองเนื้อบทนี้ก็ไม่ใช่กูจีนหลงอีกต่อไปมันไม่มีความหมายอะไรเลย หลังจากนั้นไม่นานเย่เซียวก็ค้นพบแหวนลักษณะดั้งเดิมจากภายในเนื้อบทนั้นเขาวางมันไว้ในมือแล้ววางมันลงในช่องว่าง เขาใช้พลังปราณสีม่วงทางทิศตะวันออกเพื่อเผาเศษวิญญาณที่เหลืออยู่ของกู่จินหลง กู่จินหลงตายแล้ว ดังนั้นจิตวิญญาณของเขาจึงหายไปคาถาจำกัดบนวงแหวนตอนนี้เป็นเหมือนเรื่องตลกสำหรับเย่เซียว ราชาเซียวมีวิธีอย่างน้อย10วิธีในการทำลายคาถาจำกัดและเปิดแหวน ข้าต้องตรวจสอบของที่ริบมาจากสงครามเพราะเจ้าของมันตายไปแล้วเย่เซียวรู้สึกตื่นเต้น กู่จินหลงต้องรวบรวมสมบัติมากมายนี่คือกำไรมหาศาลครั้งแรกข้าเดามานานแล้วว่านี่ควรเป็นทรัพยากรเดียวที่ข้าจะได้รับซึ่งเป็นของอาณาจักรชิงหยุน เขาพึมพำมันไม่ง่ายเลยที่จะได้รับสิ่งนี้นับจากนี้ไปเว้นแต่ว่าข้าจะกลับไปยังอาณาจักรชิงหยุนได้ หลังจากนั้นไม่นานเย่เซียวก็หยิบแหวนอวกาศลักษณะดั้งเดิมออกมาจากช่องว่างมันเป็นของกูจินหลงแต่ตอนนี้มันเป็นของเย่เซียว อ้อแหวนนี้ทำมาจากหัวใจแห่งดวงดาวจริงๆเขามาจากนิกายใหญ่จริงๆเย่เซียวชื่นชมหัวใจแห่งดวงดาวเป็นวัสดุที่ดีที่สุดในการสร้างวงแหวนอวกาศแหวนที่เย่เซียวใช้ในชีวิตก่อนหน้านี้ก็ทำมาจากหัวใจแห่งดวงดาวเช่นกัน มีรูปดาบสลักอยู่บนแหวนดาบลอยวนไปรอบๆวงแหวนและมีคำพูดอยู่ 2-3 คำบนนั้นว่าข้าเป็นมังกรทุกช่วงวัย เมื่อมองดูวลีนั้นเย่เซียวก็เยาะเย้ยริมฝีปากของเขาและพึมพำว่าเจ้าเป็นมังกรทุกวัยแต่กลับกลายเป็นผีเมื่อพบข้า เขาเช็ดแหวนอย่างไม่ได้ตั้งใจและคาถาจำกัดบนแหวนนั้นก็หายไปเขาเปิดแหวนและตรวจสอบภายในสิ่งที่อยู่ภายใน จากนั้นเขาก็เกือบหมดสติ โอ้พระเจ้าเขาไม่คาดคิดว่ากู่จินหลงจะรวยขนาดนั้นเขาตกใจมากกับความร่ำรวยของชายคนนี้ ราชาเซียวนั้นแข็งแกร่งมาโดยตลอดแต่เขาก็ยังยากจนอยู่เสมอทุกครั้งที่เขาได้รับวัสดุการเพาะปลูกเขาก็แทบรอไม่ไหวที่จะใช้มันทั้งหมดเขาไม่เคยมีอะไรเลยในคลังของเขาเลย ตอนนี้อยู่ในวงแหวนของกูจินหลงมีวัสดุมากมายที่กองรวมกันเหมือนภูเขาลูกเล็ก เย่เซียวเกือบเป็นลมเพราะความตื่นเต้นข้านึกไม่ออกเลยว่าจะประหยัดเวลาได้มากแค่ไหนเพราะสิ่งเหล่านี้ นอกจากนี้ทุกสิ่งยังถูกจัดเรียงและแสดงไว้อย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่ากูจีนหลงเป็นคนที่ระมัดระวัง ผู้ชายคนนี้คงนำของสะสมทั้งหมดของเขาติดตัวไปด้วย นั่นก็สมเหตุสมผลคนอย่างเขาจะไม่หยุดกังวลไม่ว่าเขาจะเก็บสมบัติไว้ที่ไหนก็ตามเขาจะรู้สึกดีก็ต่อเมื่อสิ่งเหล่านี้อยู่ในมือของเขาเย่เซียวหัวเราะแต่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดตกอยู่ในมือของข้าแล้ว เขาเริ่มตรวจสอบสิ่งเหล่านั้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโลภ มีหยกวิญญาณคุณภาพต่ำจำนวนมากมากกว่าหมื่นชิ้นทั้งหมดเป็นสีงาช้างมีหยกวิญญาณคุณภาพปานกลางนับหมื่นชิ้นทั้งหมดเป็นสีขาวนอกจากนี้ยังมีหยกจิตวิญญาณคุณภาพสูงหลายพันชิ้นทั้งหมดมีสีทองอ่อน น่าประหลาดใจที่สุดมีหยกจิตวิญญาณสีม่วง2ชิ้นซึ่งมีขนาดเท่าฝ่ามือมนุษย์เย่เซียวไม่เคยเห็นหยกจิตวิญญาณประเภทนี้มาก่อนแม้แต่ในชีวิตก่อนของเขา นี่อาจเป็นหยกจิตวิญญาณชั้นยอดที่มีอยู่ในตำนานเท่านั้นหรือ เย่เซียวจับพวกเขาไว้และรู้สึกถึงกระแสพลังทางจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่หนาแน่นไหลเข้ามาหาเขาทันใดนั้นเขารู้สึกหายใจไม่ออกเพราะเขาถูกรายล้อมไปด้วยพลังวิญญาณอันบริสุทธิ์ พลังปราณจิตวิญญาณนั้นหนาแน่นขนาดไหน เย่เซียวรู้สึกประหลาดใจสิ่งเหล่านี้เป็นหยกจิตวิญญาณที่สูงสุดอย่างแน่นอนนั่นเป็นกระแสพลังปราณจิตวิญญาณที่หนาแน่นทีเดียว เขาตรวจดูหยกจิตวิญญาณแล้วตรวจดูสิ่งอื่นๆต่อไป ทางด้านซ้ายของเขามีสมุนไพรกองอยู่อย่างเป็นระเบียบแต่ละอันมีคุณภาพสูงสิ่งสำคัญที่สุดคือสมุนไพรทั้งหมดนี้ถูกจัดเรียงตามใบสั่งยาวัสดุที่อยู่ในใบสั่งยาเดียวกันถูกผูกเข้าด้วยกันพวกมันอยู่กันเป็นฝูง นั่นเป็นเรื่องที่น่าคิดจริงๆกู่จีนหลงสมควรได้รับคำชมอย่างแท้จริงสำหรับสิ่งนี้เขายิ้มแล้วพบว่ามีสิ่งอื่นอยู่ในวงแหวนอวกาศมีโลหะแปลกๆยาลูกกลอนหายากและแม้แต่หนังสือทักษะการต่อสู้ เย่เซียวเดินผ่านพวกเขาทั้งหมดและยิ้มกว้างจากหูถึงหู ข้าจะรวยครั้งนี้ข้าจะมั่งคั่งอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีวงแหวนอวกาศอื่นๆอีกมากมายภายในวงแหวนอวกาศนี้พวกเขาคงถูกกู่จินหลงปล้นไปจากคนจนบางคน เมื่อมองดูสิ่งเหล่านี้แล้วเย่เซียวก็รู้สึกประหลาดใจอีกครั้งภายในวงแหวนอวกาศเหล่านั้นต้องมีหลายอย่างแม้ว่าของในนั้นจะไม่มากมายเท่ากับวงแหวนอวกาศของกู่จินหลงก็ตาม ใครก็ตามที่มีวงแหวนอวกาศในอาณาจักรชิงหยุนไม่ใช่คนธรรมดาเลยนอกจากนี้กูจีนหลงยังใส่แหวนเหล่านี้ทั้งหมดไว้แหวนของเขาเองซึ่งหมายความว่าต้องมีบางสิ่งที่ดีอยู่ในแหวนเหล่านั้น เย่เซียวดีใจมากครั้งนี้เขาจะรวยอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างเขาปรบมือและพูดด้วยความผิดหวังโอ้ข้าเป็นคนโง่จริงๆเมื่อมองดูแหวนเหล่านี้เขาก็ตระหนักว่ามันเป็นเรื่องเสียเปล่าที่เขาไม่เคยเก็บแหวนเลยในชีวิตก่อนแม้ว่าเขาจะฆ่าคนไปมากมายในตอนนั้นก็ตามหลังจากที่เขาฆ่าใครสักคนเขาก็มักจะหันหลังกลับเสมอ ทำไมข้าไม่ทำแบบนี้ล่ะเยเซียวรู้สึกรำคาญข้าไม่ได้โง่ขนาดนั้นใช่ไหม แต่เขาลืมไปเรื่องหนึ่งตลอดชีวิตอันมีค่าของเขาเขาถูกตามล่ามา 80% ของเวลาชีวิตของเขาแม้ว่าเขาจะฆ่าใครสักคนเขาจะมีเวลายึดแหวนได้อย่างไรเขาต้องวิ่งหนีตลอดชีวิต ที่จริงแล้วเขาไม่ได้รีบขนาดนั้นอย่างน้อยเขาก็คว้าแหวนของปรมาจารย์ประกาศสิทธิ์ดอกบัวสีม่วงไป แต่เขาพอใจมากกับมันใช่ไหมตอนนี้เขากำลังคร่ำครวญเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆตอนนี้เขาคงจะมีความสุขมากเกินไป วันนี้ข้าคิดอยากจะรวยจริงๆตอนที่ออกจากบ้านฮ่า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 เย่เซียวพึมพำด้วยความยินดีแล้วลุกขึ้นยืน เมื่อเขากำลังจะจากไปเขาก็พบว่าภูเขาทั้งลูกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งหากเขาต้องการออกไปเขาจะต้องผ่านชั้นน้ำแข็งที่มีความหนามากกว่า10 เมตร ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเย่เซียวในขณะนี้เขาควบคุมพลังปราณสีม่วงที่อยู่ทางทิศตะวันออกและใช้พลังงานอย่างบริสุทธิ์ของมันหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ออกจากถ้ำแล้วและน้ำแข็งที่นั่นก็ละลายไปแล้วเขาลงไปถึงพื้นที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ เมื่อมองดูที่เกิดเหตุเขาก็อ้าปากค้างด้วยความชื่นชมงดงามมาก มีภูเขาน้ำแข็งอยู่ในสายตาของเขาภายใต้แสงแดด มันเหมือนกับเพชรขนาดมือหมาที่ส่องแสงแวววาวสีสันสดใส แสงไฟราวกับสายรุ้งที่ห้อยอยู่บนท้องฟ้า ขณะเดียวกันก็มีลมพัดแรงแขนเสื้อของเย่เซียวกระพือไหวเขาสูดอากาศบริสุทธิ์และรู้สึกเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง เขาแทบไม่เชื่อสิ่งที่เขาเจอในถ้ำเมื่อครู่นี้ด้วยซ้ำ เขาฆ่าศัตรูที่อยู่ยงคงกระพันในขณะที่เขาอยู่ในระดับตี้หยวน เขาสังหารกูจินหลงซึ่งอยู่ในระดับที่3ของระดับเต๋าหยวน นั่นเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งและยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครเชื่อ ไม่ว่าเขาจะใช้แผนการหรือวิธีการแบบใดชายที่ควรได้รับการยกย่องว่าทรงพลังราวกับเทพเจ้า ท้ายที่สุดก็ตายในมือของเย่เซียว นั่นเป็นศัตรูที่ทรงพลังตัวแรกที่เย่เซียวสังหารในชีวิตปัจจุบันของเขาและศัตรูเก่าตัวแรกที่เขามีในชีวิตที่แล้ว เย่เซียวสังหารศัตรูที่แข็งแกร่งของเขาและยืนอยู่บนภูเขาน้ำแข็งชื่นชมและมองดูฉากที่น่าทึ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่เขาไม่รู้ว่าทั่วทั้งเมืองเฉินซิงผู้คนต่างก็เป็นไข้ในขณะนี้ จู่ๆภาพประวัติศาสตร์ก็ปรากฏขึ้นในเมืองเฉินซิงมันเป็นฉากที่น่าทึ่งที่ไม่เคยมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ห่างจากเมืองหลวงประมาณ150ลี้ทันใดนั้นภูเขาน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นแม้ว่าตอนนี้จะเป็นฤดูร้อนและผู้คนก็เหงื่อออกโดยไม่ขยับแม้แต่น้อย ภายในเวลาเพียง6ชั่วโมงจู่ๆภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นน้ำแข็งปกคลุมเป็นพันลี้ กระแสแสงจำนวนนับไม่ถ้วนมีสีต่างกันส่องไปทั่วเมืองทั้งเมืองสว่างไสวด้วยแสงไฟหลากหลายชนิด เมื่อเย่เซียวทำงานอย่างหนักเพื่อฆ่าคนเลวทรามฉากที่น่าทึ่งนี้ทำให้ทุกคนในเมืองหลวงตกตะลึงแล้วมันน่าทึ่งเกินกว่าจะครอบคลุมได้ฤดูร้อนก็ไม่ร้อนอีกต่อไปอุณหภูมิลดลงกระทันหัน นั่นคือสิ่งที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน มันผิดปกติผู้คนต่างก็สับสนเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่อุณหภูมิลดลงแม้ว่าทุกคนจะรู้สึกสบายตัวในช่วงเริ่มต้นแต่จู่ๆพวกเขาก็รู้สึกว่าความหนาวเย็นกลายเป็นน้ำแข็งอย่างมาก มันหนาวมากภายในไม่กี่วินาทีนั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนไม่มีใครจะเพิกเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดเช่นนี้พวกเขาคาดเดาต่อไปมีความคับข้องใจครั้งใหญ่ที่ทำให้เหล่าเทพเจ้านำหิมะมาให้เราในช่วงฤดูร้อนหรือไม่ ไม่อย่างนั้นทำไมอากาศถึงเปลี่ยนกระทันหัน ในไม่ช้าผู้คนก็ค้นพบสาเหตุเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในที่สุดเป็นเพราะภูเขาน้ำแข็งที่อยู่นอกเมือง ข่าวนี้ทำให้ทุกคนในเมืองหลวงตกใจทุกคนรู้เรื่องนี้ทันทีมันเป็นข่าวที่น่าตกใจแปลกๆที่ทุกคนรู้ เมื่อเย่เซียวเสร็จสิ้นกู่จินหลงก็มีคนและกองกำลังมากมายที่เข้ามาแล้ว เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ